อัจฉริยะฉะแม่แตงโมแย้มบัญชีแตงโมมีเงินเข้าจำนวนมาก จากกรณีอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดใจหลังสสเต้เปิดหนังสือปลดจากทีมกฎหมายโดยทางอัจฉริยะเผยว่าตนไม่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ของพรรคซึ่งเรื่องนี้เป็นการแต่งตั้งของนายมงคลกิจเองยืนยันว่าเราทำในนามของชมรมซึ่งได้รับมอบอำนาจจากแม่โดยตรงส่วนพรรคทำหน้าที่ดูแลแม่และทนายของพรรคเป็นโฆษกฉะนั้นประกาศฉบับนี้เป็นเหมือนกระดาษเช็ดก้นที่ทิ้งลงชักโครกไม่มีประโยชน์ใดซึ่งตนไม่เคยออกมาแถลงข่าวร่วมกันในเรื่องของการแต่งตั้งที่ปรึกษาเพราะตนไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองและชมรมไม่มีนโยบายในการเล่นการเมืองส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับนายมงคลกิจก็ยังเป็นเพื่อนกันยังทำงานด้วยกันได้แต่ไม่ใช่คดีแตงโมแล้วต่อมานายอัจฉริยะได้เผยอีกว่าที่ผ่านมาตนเปิดหลักฐานให้คุณแม่แตงโมนิดาดูตลอดแม่ไปเชื่อคนอื่นทำไมอยากบอกแม่เลยว่าอย่าเพิ่งคิดถึงแต่เรื่องเงินเยียวยาถ้าต้องการความยุติธรรมนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าแม่แตงโมไม่สนใจความตายของลูกแต่สนสิ่งที่จะได้มากกว่าพร้อมทั้งเผยว่าแม่แตงโมมีการตกลงอะไรกับใครไว้เหตุใดจึงไม่ยอมซึ่งทางอัจฉริยะนั้นไม่รู้ว่าไปตกลงอะไรกันและทิ้งท้ายว่าบัญชีแตงโมมีเงินเข้ามากกว่า15ล้านบาทในขณะนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ